กับสวัสดีคนดูนะผมก็นี่แบบเออวันนี้อากาศแบบแดดออกนะก็แบบมาซักผ้าครับผมซักผ้าโหลซักผ้าครับผมซักผ้า เออ ก็เล่นกับน้องครับผมน้องแบบ น้องเนี่ยเขาแบบใช้สคริปต์นะผมสคริปต์ที่ว่าหัวอยู่ตรงไข่อ่ะเออนั่นแหละ ไม่รู้นะครับว่าแบบ เราจะสู้ไหวหรือเปล่าเพราะแน่นอนนะผมว่าสคริปต์มันต้องยิงคมอยู่แล้ว คิดดูเอานะผมแต่ว่าแบบ อ่าหัวอยู่ตรงตรงไข่อ่ะคิดดูดิ ซึ่งเราผมก็ต้องแบบพยายามเล่นแบบระมัดระวังนะ โอ้ยอีฉันลนลนลน นี่นี่นี่กดแม่งหลายๆเม็ดเลย ต้องดูผ้านะแบบผ้าซักเสร็จอะไรเงี้ย โคตรชิวเนี่ย อ้าพันอื้ออื้ออื้อเจ็บ แค่พันยาไม่บอกไม่กล่าวได้นะ โอ้ยโอ้ยเกือบตาย ตูมเฮ้ยไปดิเรียบร้อยบินไปหนึ่ง โอ้โหต้องรอปั่นผ้าอีกแบบโอ้สุดยอดมากครับน้องเฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ปล่อยน้ำทิ้งครับผมปล่อยน้ำทิ้งนะ ต้องพยายามดูด้วย ดูผ้าดูอะไร ชิบหาย เปิดมาแล้วหนึ่งหัวหนึ่งหัวหนึ่งหัว โอ้ยวอติดขามือแบบไม่รู้เป็นที่อะไรเหมือนกัน เราจะชักนะเอ้ยเราจะซัก ซักให้มันแบบ ขัดกับว่า น้ำมันหมดยังวะยังไม่หมดนี่วะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันอยู่ฐานอยู่เลย สงสัยเน็ตช้า สงสัยเน็ตน้องก็ช้านะครับพี่ ถึงเวลาแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง โอเคเอาน้ำลงไปเลย เออ โอ้ย มา โอ้ยเชี่ยเจ็บ เออไม่โดนไม่โดน ปวดเพยนะมันปวดเพยนะอย่าอย่าห่วงนะสายยางมึงอะ เจ็บมาก เกือบได้แบบฟอพระอิศวรละ จ้าเอ๋อ้าไม่โดน อยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ไกลมาก โอ้ตายหัวเหี้ยแล้วมันตั้งข้างหลังไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ศัตรูหนีได้อะ โอ้หลังไม่ติด โอ้ ดันจนออกวงอะมาดิ ปุ่มเฮ้ยเชี่ยลูกซองเกือบเกือบเกือบ เฮ้ย ติดโดดติดโดด แฟบอยู่นะเทคแม่งลงหมด ห่อเดียวมันพอหรือเปล่าวะ มีแฟบอีกไหม โรยแม่งเยอะๆเลย ปุ้มไม่ใช่ไม่โดน ยิงไงให้ไม่โดนนะ พอเย็ดแมว Hello everybody เฮ้ยไม่โดน ติดโดดแล้วติดโดด ปั่นไปเหี้ยผ้า ว้าวไม่เออเออเออโอ้ยกูตั้งบติดเออ เกือบตายเกือบตาย โป้งไม่โดนไอ้สัส ยังหนียังหนีเฮ้อ เฮ้ยไม่โดน ไว้มันอยู่หลังเรามันอยู่หลังเราวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม อนุสาวรีย์โลกโอ้ย เฮ้อ เฮ้อ มาดิเฮ้อ เอ้ามันเสียชีวิตเฮ้ยได้คิวแบบฟรีๆมาดิ ได้ไปแบบฟรีๆหนึ่งคิว ไม่ได้คิวดิพูดผิดต้องบอกว่าได้ได้ win ได้ win ที่ชนะไปหนึ่ง win นะ ปั่นไปไอ้เหี้ย ซักแม่งขาวๆเลยมาดิ ฮัลโหล เอฟรีวาฟลา โป โปเจโปโอ โป้งไอ้ปืนบอก ปืนบอกพ่อบอกได้ยิง จ่อยปะนี่เอ้ยเอ้ย ลุดลุดลุยลุยเว้ยไม่ดีกู airdrop ต้องมาคนดู เฮ้ยมันนั่งทำไมนะเฮ้ยปรับปุ่มบ่ เฮ้ย airdrop กู airdrop กูอ้าไปมันได้ไป กูไม่อยากได้ airdrop มาเลย อืม เออเย็ดแม่แม่ เออ เออแม่แม่เอ้ยเฮ้ยมันยิงโดนเว้ยมาดิ เออ เออ โอ้โอ้ สะบัดจอวะนี่ เออ เออบ่โดน เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้เจ็บมากไอ้เหี้ย มึงเอาลูกซองยิงหรือไรเฟิลวะเหี้ยโคตรเจ็บ โอ้รู้เล็กๆเกียร์มึงก็แบบไม่ให้กูวิ่งออกนะ ไปหลังเข้า หลังเข้าเว้ย โอ้ยบ่โดน โอ้ยวืด เฮ้ยยิงไปถึก เฮ้ย โอ้กูยิงไงยิงยิงไงให้ไม่โดนนะ โอ้มันกดกดยิงไม่รู้น่ะ เออกูตายเกือบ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  สาคลิปหรอ สาคลิปวะนี่ โอ้ยกูกระโดดสองสามกูกระโดดสามเกมแล้วเนี่ยนี่เกมสามแล้ว กระโดดทุกเกม อยู่ไหนอะหลักเสาเสาไฟวะนี่ โอ้วงจะบีบแล้วด้วย วงจะบีบแล้ววงจะบีบแล้วเนี่ยนะโต้มโอ้โหโอ้โหยิงไงให้ไม่โดนวะ โอ้ย เฮ้ยมาถึก เฮ้ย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  วัดวัดวัดอย่างวะ ฮึ มึงมึงมึงมีหมวกอะไรหมวกหมวกสี่บ่ เฮ้ยร้อยเก้าร้อยห้าสิบหรือร้อยเก้าสิบวะไงหมวกสี่ป่ะนี่ เฮ้ย what the fuck เว้ยแมนเว้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอาเอาเอาเก็บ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 ขอให้ทันขอให้ทันเฮียอะไรก็ได้ โหหมวกสามชิบหาย โหหมวกสามยิงร้อยร้อย ร้อยห้าสิบร้อยเก้าสิบ ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้กูลืม ช่างเถอะแต่ที่รู้ยิงหัวไม่แตก มามาเราเรามีหมวกสามแล้วคนดูเรามีหมวกสามแล้ว บอกเลยเม็ดเดียวไม่หาย ไอ้ดอกมันมีของดีนี่เองเพราะว่าอยู่ใช่ไหม อุ้ม เปงเปงเปง โอม ถึงเวลาเลิกก็ใช้ละ โหเมื่อกี้ไม่ตายอีพี ทำได้ไง มึงทำไปได้ยังไง เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ อ๋อเห็นไอ้วอลแวบๆ เฮ้ยไอ้วอลไม่เห็นนี่วะ สงสัยตาฝาด ชกชกชกไอ้วอลอยู่นี่เอ้ยบักฮัมเอ้ยมันมีไอ้วอลนี่วะ กูนึกว่าไม่มี นี่ตั้งรอเลยไปดิ จังหวะนี้เขาเห็นเราหรือไม่ไม่เห็นไม่เป็นไรนะ เฮ้ย มาดิ บง บงบง โอ้ยิงอุ้ยอุ้ย แม่งยิงโดนหัวกูละ เฮ้ยกระโดดกระโดดหลายเกมนี่นี่ สี่เกมติดมาดิ บง โห เฮ้ยบโดน ยิงหลายเม็ดละ ยิงหลายเม็ดแต่ไม่ได้ตั้งใจยิงนะ ถ้าตั้งใจยิงอ่ะเราบอกเลยไม่โดน โหเสียงปืนเฮียแล้วเนี่ย เข้าไอ้วอลเต็มเลย เฮ้อกูตาย อ้าติดวอล หุ้ยไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว มาดิอยู่นอกหมอกนะน้องน้องอยู่นอกหมอกนะ ส่วนพี่จะเล่นในหมอกเว้ย ไอ้วอลออกไอ้วอลออก จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ว้า ไปเลยไม่โดนจ้าเฮ้ยเกือบโดน เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ โหวงโคตรแคบเลยโอ้ยโอ้ยเจ็บ ตาเออเกือบโดนนะ เฮ้ย double double wall นะผม double wall double wall อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ double wall วะนี่ double wall วะนี่ อ๋อพันยาพันยาพันยา นี่มีน้ำใจนักกีฬา ปั่นผ้ายังไม่เสร็จนะ โอ้ โอ้ยมึงออกไปนอกหมอกเพื่ออะไร เออเหี้ยกูตาย ยิงว่าสองเม็ดเลยเหี้ย โคตรขายหน้า ยิงว่าสองเม็ดอะคิดดู ทำได้ไง ผมมึงต้องเป็นคนยิงยิงยังไงยิงไม่โดน มันต้องแบบ มันต้องมันต้องขนาดไหนยิงไม่โดนเนี่ย ว้าวว้าวว้าว ยิงโดนเอ้ยยิงไม่โดนพูดผิด ไปเลยปิกาจู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิกาจูตัวสีเหลืองไงเราก็เหลืองเหลืองดำด้วย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ต้องระมัดระวังไว้ ไม่มีบ่มีเลยครับผมบ่มีบ่มีใครเลยนะ อยากได้โดนนะ อยากได้โดนมากเลย ปิ๊บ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  ที่ไหนวะอ๋อมันไปเก็บ airdrop ไอชิปหาย จะเห็นอุ้ยแต่ว่าหมวกสามเราหายแล้ววะ โอ้ยไม่โดนสัตว์ ถ้าโดนมึงบอกเลยไฮไลท์ ถ้าโดนบอกเลยไฮไลท์เออเออเออ โอ้ยอีพออีแม่เจ็บยัง เฮ้ยมาดิ สามเม็ดหวังผลนะถ้าโดนเต็มๆอ่ะ โอ้ม เฮ้ยปืนบออกไอชิบหายอีพี เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอีแคบเฮ้ยเฮ้ย เอาเอาวอลมาติดโอ้เริ่มเริ่มอุ้ยโอ้ ว้าวสังหารนะสังหารนะ เมื่อกี้มันน่าจะหัวแหละ แต่ว่าคือแบบมีระเบิดขาวด้วยไง โหนี่มันผ้าหรือเชี่ยอะไรวะเนี่ย โดนโดนโดนเราโดนเล่นแล้วโดนเล่นแล้วต้องแบบระมัดระวัง อาจจะเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ ปล่อยน้ำทิ้งแม่ง ป้าก็ เชี่ยอะไรมัน เศษผ้า ราช ไอ้ดอกอยู่ไหนวะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วของดี มีอีกอย่างอุ้ยเกาะสี่ เกาะสี่กับโดนไอสัตว์มาดีครับน้อง กอสีกระโดนเหี้ย กอสีกระโดนเฮ้ยโอ้โหตั้งบิดตัวเองเนี่ยโคตรโอ้เฮ้ยเข้าได้เข้าได้สวย มันไม่เห็นมันไม่เห็น อย่าพูดอย่าพูด ไปเลยไอ้โดน โดนบอกตำแหน่ง โดนผมมันบอกตำแหน่งเว้ย กูเจอละ อ้าแน่ อ้า ไอ้เหี้ยกูเอออะไรวะเนี่ยเฮ้ย ใต้วอสามสี่ชั้นเลยเลย สามสี่ชั้นมาเลยอะเออพูดผิด เออโดนโดนโดนซวยโดนซวย มนตัวยิง อุ้ยเฮ้ยโดนเฉยเวอร์ เชี่ยกูไม่นึกว่าจะโดนนะเมื่อกี้ เฮ้ยน้ำหมดแล้วน้ำหมดแล้ว ลืมดูลืมดู อ่ะ ใส่น้ำไป แต่ปรับพนุไม่มี บริซื้อมานะ ใส่มันแบบเนี้ย โหยิงเหี้ยอะไรกันนะ ยิงกับปืนกลเลยที่หมาย สี่สองเองอ่ะ ที่อยากจบมากไอ้เหี้ยมันจบไม่ได้ มันจบไม่ได้มันจบยังไม่ได้ กูยิงมันไม่โดนผมยิงไม่คมมันก็เลยจบไม่ได้ ช่วงนี้ออกกำลังกายบ่อย แต่ว่ากล้ามมันยังไม่ขึ้นเลย โหกูใช้แบบยันยันลูกบวชอะไอโดนเทียงโง่อะ ให้ยังไงนั่นไงข้างหน้าเราข้างหน้าเรา ศูนย์นาฬิกาองศาวนะเอ้ย วันหายอุณหภูมิเก็บโดนแน่นอนกูดูทรงละ ยังไงมันเก็บจริงด้วยเว้ยมันเก็บจริงด้วยมาดิ โหไม่ยิงบุญหัวละโอ้ เฮ้ยไอ้วอลติด เฮ้ยผิดทาง กูตั้งไอ้วอลผิด รูปธรรมนามธรรมอะไรเงี้ย ผิดรูปผิดแบบอะ เฮ้ยมันมันวิ่งเข้ามาชาร์จไอ้เหี้ยแปลกๆอะ อืม อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปใส่เออ ขอโทษครับโอ้ยอู้ โอ้หัวหัวเด้อหัวเด้อนี่ เข้าไปเลยครับร้อยสิบสามร้อยสิบสี่เลือดกูเหลือนะ เฮ้ยมึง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 เกินไปหรือเปล่าน้อง เอ้า โอ้เฮ้ยไม่โดนไอ้เหี้ย มันสมควรโดนนะฮะ โอ้โอ้ ยิงเหี้ยแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย โดนเฉย เหี้ยเวอร์ไปดิ พ่อง กดยิงโดนที่หายผี น้ำเยอะๆน้ำเยอะๆล้างน้ำ โอ้ย อากาศหนาวก็ดูแลสุขภาพหน่อยนะคนดูแบบเอิมเอิม มันเบ้อเบ้อหน่อยเดี๋ยวดูดูเราดูเรา เบ้อ หันซ้ายหันขวาเฮ้ยเฮ้ย จะใช้ก็ใช้ดีๆโอ้โหมึงอย่าไปวิ่งใช้ใช่ไหมไม่ใช่ละ นี่ไหนวะเฮ้ยนั่นอุ้ยอยู่ใกล้ๆเลยนะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่มีไอ้อุ้ยเออกูตั้งไอ้วอลแบบได้ไงวะเมื่อกี้เอ้ยทำไมมันเร็วจังวะ กูยิงไม่โดนด้วยประเด็นอะ เฮ้ย
First blood.
โดนเฉย ไม่นึกว่าฝันว่าจะโดน แต่มันได้โดนไปแล้วไง เอ้ยสายสายสายยางสายยางเก็บโดนปั่นมั้งเมื่อกี้ เอ้าไอ้เหี้ยสายมึงเป็นเหี้ยอะไรนี่สายยางเอ้ยมึงอยู่กับที่ดิ สายยางทรยศ ปั่นน้ำไป ปั้นน้ำเป็นตัว ปั้นน้ำเป็นตัวปะนี่ โอ้แดดกำลังดีเลยมาดิ อย่าปากอย่าปากมันไม่รู้มันอุ้ยไอเออเอ็มห้าร้อยมา เออ เออ โอ้ไอ้เหี้ยบรรยากาศไม่เสียกมาดี เออกูตาย อุ้ยสวยสวยสวยมันออกมาไม่ได้ใช่ผม ไทยปิดแม่งแบบนั้นจนจนหมอกบีบนะบอกเลยบันเทิงโอ้โหไม่กล้าไปอ่ะ โอ้โหออกไปกูจะตายกูโดนยิงตายไหม ต้องเสี่ยงครับชีวิตวัยรุ่นโอ้ เออเออ เออ เฮ้ยมันไม่เห็น มันเห็นกูละเออเออมันวับได้วัดวัดวัดอย่างวะเน็ตปิงมั้ยนี่เน็ตช้าเน็ตก็บาทมั้ย ว่าเน็ตกูช้าสุดละในรุ่นเนี่ย โอ้ยโอ้ยไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมวกหายพ่ออีเมอีเออโอ้ยเน็ตกูปีเป็นเฮียอะไรนี่ เออกูตายห่าตายโหงเนี่ยเน็ตเฮียอะไรวะ เน็ตมันกาวเน็ตมันกาก เน็ตมันกากเน็ตมันบดี โอ้โหเน็ตโคตรกาวเลยแม่งเอ้ย เอียงวะ โอ้ยเฮียแดดอ่อนๆ กับบรรยากาศหนาวๆนี่มันเป็นอะไรที่แบบ ได้นอนอยู่อู่เป้บอกเลย ดีเซิร์ตยิงหัวยังจะไม่ตายเอาเอลห้าร้อยมายิงดูดิมันจะตายหรือเปล่า อีพ่ออีแม่เขาอยู่ใส่เขาเขาหายหัวหายตัว เขาไม่รู้เขาไม่รู้ มันเป็นแผนนะครับผมมันเป็นแผนนะ โอ้ยมาเชกแม่งอหย่างวะ เฮ้ยมาโดน อ้า เฮ้อ เอาเอาเอาวัดวัดเอออหย่าง เฮ้ยมึงเร็วจังวะ เคลิเวอร์ไหนนี่ สองเม็ดหวังสองผลโอ้ยอากาศหนึ่งที เขาเรียกว่าสูตรยิงอากาศนะครับ เอง โอ้ยจะตายห่าตายโหงแล้ว บ่โดน บ่โดน เฮ้ย ตายบ่เหี้ยแล้วนะเออเออเออ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น หมวกกูจะหายโหง เฮ้ยเอ้ากับโดน เฮ้ยไอวอลปติด เออใจเย็นใจเย็นนะไอวอลมึงใจเย็นนะ อย่ารีบนะไอวอลนะ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้โห
First blood.
กูยิงยังนี่ยิงยิงดินบ่ โคตรยิงดินไปทีนึงเนี่ยหายหาย หายตัวยิงดินอะดินเป็นเหี้ยอะไรกับกูนี่ ยิงที่ดินไปครับผมโป้งโป้งโป้งหาย หมายถึงดินอะดินกระจุยอะ ยิงทีดินกระจุยครับผม โป้ง โป้ง โอ้ยโอ้ยตายวอมั่วไอ้เหี้ยเอ้ย มันอยู่ไส มันอยู่ไส สิ่งที่อยากได้ก็คือหมวกหมวกสีเอ้ย หมวกสีหมวกสีนะหมวกสี โอ้ยเหี้ย โป่งโอ้ยไอวอลติด โอ้ยเหี้ยเจ็บ เจ็บมากโดนรีเสิร์ชไปนึง โห เจ็บเหลือเกิน เจอละโอ้ย ร้อยเอ้ยเอาวดวดวดอย่างวะ เฮ้ยเมื่อกี้ตัวมันอยู่ฝั่งนั้นไม่ใช่เหรอมันตัวมันวิ่งสวนกับเราเรายิงหัวมันร้อยสามสิบกว่าแล้วไม่วับวับไปอยู่ข้างหลังเราแล้วก็ยิงเราได้เฮ้ยอย่างวะ โห เจอกับวัยรุ่นเน็ตปิงมั้นี่ โอ้โหโคตรละเน็ต ขอเน้นๆโอ้ย อุ้ย มึงก็เกินนี่หายเลย เออ โอ้อืมโอ้โห โอ้โหยิงไม่ตายแทนนะผม จะตายแทนละ ยิงเขาไม่ตายแต่เราก็จะตายแทนนะเราต้องแบบ ไม่มาโดน บอกแล้วเราต้องเดินแบบนั้นเว้ย อู้อู้ ยาก็บ่มีมาดิ ยาหมดแล้วอ่ะ โอ้ยยิงไม่โดนชิบหายเลย โอ้สามสิบห้า โหเม็ดเดียวหายมั้ง โอ้ สามสิบห้าอี สามสิบห้า โอ้ เออเลือดน้อย เลือดกูน้อยจัด เออ โอ้สังหาร
First blood.
ซอหอผมซอหอนะ เกมสุดท้ายที่เราจะได้ไปจับ เล่นไปเล่นมามันจะแพ้แล้ว แพ้ไปได้นะครับ มึงมึงมึงเกินไปนะแบบมึงแบบเกินไปอะไรเงี้ย ทำกูเกินไป ทำเกินไป ทำกูเกินไป ปลากระป๋อง ฮัลโหล everyone เป็นจะจบได้ปะเนี่ย ดีเซิร์ตมาแล้ว มีใครมาตายแล้วผม ปลากระป๋องปลากระป๋องฟอง <coughs> มันหายหัวไปไหนวะ อะไรจบปุ๊บมันปิดคลิปหนีเลยไหวละ โอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ เน็ตหน่วงเน็ตหน่วง อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันหายตัวไปไหนวะ เฮ้ยวัยรุ่นหายตัวอุ้ยเหี้ยกูเจอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มาน้องๆเอาจริงละ เออกูเอาจริงแล้ว เอาจริงแล้วเปิดไอ้เหี้ยไปโดน ยิงมาโดนนะผม ยิงมาโดนนะ เฮ้ย กระสุนเป็นอะไรนี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหี้ยอะไร flicker บ่ เฮ้ยกูว่า Free Fire มี flicker แล้วเอาจริง ในอนาคตอาจจะเกมอาจจะเอาตัวละครที่แบบสามารถ flicker ได้มาก็ได้เว้ยแบบสามารถ flicker ในระยะห้าสิบเมตรแบบสุ่มเอาสุ่มเอาเงี้ยกดปุ๊บวับ ตายหาตายโหงอะ ขอเน้นๆอืมไม่งี้ขอเน้น ไม่โดน ตั้งใจว่าผิดทางอีกเหี้ย อืมอืมไม่โดน โอ้ยโอ้ยมันตายหมอกมันตายหมอกดีมากขอเม็ดเดียวไอ้เหี้ยเอ้ยขอเม็ดเดียวยิงตัวก็ได้ อุ้ยอ๋อเกือบ ชิบุจี้นะ เออ double jump นี่ W jump เอ้ยไม่ใช่เออโอ้ยวงมันคือโอ้ยิงตีนไม่โดนดิเออ เออ เกี่ยวกาดแล้วกูไม่ไหวละ เอออุ้ย
First blood.
อีหยังวะ แป๊บนึงเดี๋ยวมา กดซื้อนู่นนั่นนี่ไปก่อน ยู เอ็ม พี เป็น ยู เอ็ม พี สองลากผมจะยิงยิงโดนหัวไม่ไม่โดนยิงไม่โดนนะคือแบบตอนผมลากปุ๊บใช่ไหม เม็ดมันจะยิงไม่โดนเลยเว้ยมันโอกาสที่มันจะโดนเม็ดเม็ดแรกเม็ดแรกของ ยู เอ็ม พี แล้วก็ โดนตลอดคือไม่มีเว้ยคือมันต้องกดยิงค้าง ค้างยาวๆมันมีช่วงเออขอโทษด้วยครับคนดูมันมันมีช่วงคลิปขัดขัดช่วงอ่ะ มีช่วงเออขัดช่วงหน่อยนะก็แบบอยู่ดีคลิปมันก็ตัดไปเองเลย ตอนนี้มาอัดใหม่นะณจุดจุดนี้ ผมก็เลยต้องแบบโอ้โห ทุกทรมานมาอัดใหม่ชิบหาย หกหกก็จะรู้จะไหวป่ะนะไหวเอาจริง เกมนี้ผมเล่นปืนไกลเลย เล่นแบบกะจะยิงไกลอย่างเดียวในช่วงเนี้ย ยิงมาโดนเหี้ยเลยเลย โอ้โหแบบ จะเออเออไปไหนนี่เฮ้ยดิ ยิงโดนโอ้โหกดค้างตั้งนานไม่เข้าสิบสี่เข้าสิบห้า damage เพื่ออะไรเพื่อเพื่อเพื่อ เพื่ออย่างนี้โอเค อุ้ยไอ้เหี้ยมาดิ ก็หัวห้าสิบแปดพันยาน่ะ เออเจ็บบอกเลยโคตรเจ็บกับตายช็อตนะ เดี๋ยวเอาแบบ เราจะกลายเป็นเด็กขนขนของอ่ะเออ ส่งยาผมส่งยาพานะไป โอ้ยพอพระเจ้าไม่โดน อีพีเอ้ย โอ้ยสิบเจ็ด damage เฮ้ยเท่าไหร่วะบลูพันเฮ้ยเจ็ดสิบห้าสิบห้าสิบห้า มันเกือบตายแล้วเชื่อผมอีกไม่เกินสองสามเมตรเนี่ย เฮ้ยเรียบร้อย ฝันดีสยองนะ